7 สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการขายของออนไลน์มา 7 ปี มีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะข้อที่ 1 คือยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบนะคะ ถ้าใครเคยขายของออนไลน์มาก่อน คุณจะรู้ว่าถ้าคุณขายของออนไลน์ใน Facebook ตั้งแต่เมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว คุณจะรู้ว่ามันโคตรง่าย แค่โพสต์เฉยๆก็ขายได้ หรือแม้กระทั่งการยิง ad แค่คุณใส่เงินไปนิดเดียว คุณก็จะขายดีแบบขายดีถล่มทลายเลยนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งคือ IG ถ้าคุณเคยเริ่มขาย IG ตั้งแต่แบบ 4-5 ปีที่แล้ว โคตรง่ายทุกคนแค่โพสต์เฉยๆก็คือขายดีเลย ดังนั้นนะคะ พัดบอกเลยว่าไม่ว่าจะช่องทางไหนๆก็แล้วแต่ยิ่งคุณเริ่มเร็วเท่าไหร่ ก็จะได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้น หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามว่าคุณพัดแล้วถ้าเริ่มต้นตอนนี้จะยังทันไหมใช่ไหมสงสัยข้อนี้กัน พัดบอกแบบนี้เลยว่า ถ้าคุณเริ่มต้นปีนี้ จะง่ายกว่าการที่คุณเริ่มต้นปีหน้า ก็เหมือนที่พัดบอกเลย ยิ่งเริ่มต้นเร็ว ยิ่งได้เปรียบ ซึ่งเริ่มตอนนี้คือเวลาที่ดีและเหมาะสมมากที่สุดค่ะ ข้อที่ 2 คือถ้ามีโอกาสให้โกย ให้รีบโกยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าข้อนี้เป็นข้อที่แบบพัดเนี่ยโคตรเสียดายโอกาสที่แบบเคยปล่อยผ่านไป คือเล่าแบบนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยพัดเริ่มต้นขายฟองน้ำเสริมอึมตั้งแต่สมัยแบบ 7-8 ปีที่แล้ว คือเมื่อก่อนเนี่ยมันยังสามารถยิง ad แบบที่เป็นแบบ before after ของหน้าอกได้ ซึ่งการยิง ad ที่มันเห็นเป็น before after ค่ะ มันขายดีมากทุกคนค่า ad มันโคตรถูก แล้วตอนนั้นพัดขายได้ประมาณเดือนละ1,000 คู่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบคือออเดอร์มันเยอะมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าหุยเหนื่อยจังเลยทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนี้ด้วย ด้วยความแบบอินดี้ต่างๆ นานา ก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวขอพักก่อนละกันเดี๋ยวอีกสักเดือนนึงเราค่อยกลับมาโฟกัสขยายต่อหรืออะไรแบบนี้มันจะมีโหมดแบบอินดี้บ้าง เหนื่อยบ้างท้อบ้างต่างๆ นานา ขายดีก็มีเหนื่อยนะทุกคนบางทีแบบมันขายดีจนแบบจนไม่ได้พักมันเหนื่อยมากๆ ก็มีความแบบงั้นขอพักอะไรเงี้ย ซึ่งพัดรู้สึกว่ามันคือจุดที่พลาดมากๆของพัดเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยไม่สามารถยิง ad รูปที่เป็น before after ได้ ค่า ad ตอนนี้ก็จะแพงกว่าเมื่อก่อน พัดถึงบอกว่าถ้าวันนี้คุณจับทางถูกแล้ว คุณมีโอกาสในการโกย ให้รีบโกย ให้รีบโฟกัส ให้ไปให้สุด อย่าอีดออด อย่าท้อ อย่าเหนื่อย อย่าบ่น อย่าเลิกทุกอย่างนะคะ ดังนั้นสรุปเลยว่ามีโอกาสให้โกย ให้รีบโกยค่ะ ข้อที่ 3 คือ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการทำธุรกิจเลยละกัน พัดเล่าแบบนี้คือพัดเนี่ยโตมาจากการขายของใน Facebook ซึ่งเมื่อ 7 ปีที่แล้วเนี่ยการขายของใน Facebook มันง่ายมากแค่โพสต์ก็ขายได้ ค่า ad ก็คือถูกมากๆ เสร็จปุ๊บเมื่อประมาณสักประมาณ 5 ปีที่แล้วได้ เพื่อนก็มาชวนทำ IG แต่เราอ่ะก็เหมือนอยู่ใน safe zone ว่าแบบเฮ้ยฉันขายใน Facebook ก็พอใจอยู่แล้วยอดขายเยอะอยู่แล้วก็ไม่ยอมไปทำสักที จนถึงจุดที่แบบเฮ้ยค่า ad ใน Facebook มันแพงขึ้นเว้ยมันแพงขึ้นแบบมีนัยยะสำคัญเราจนเรารู้สึกว่าอ่ะ คงต้องเริ่มต้นใน IG แล้วแหละ ค่า ad มันถูกกว่า แล้วมันเหมาะกับการขายสินค้าแบบสินค้าแฟชั่นราคาสูงมากกว่า มันก็เลยแบบเฮ้ยเราถึงได้ไปเริ่มต้นใน IG เมื่อประมาณแบบ 3 ปีที่แล้ว คือเท่ากับว่าพัทเสียเวลาในการเก็บเงินจากใน IG อ่ะ2 ปีที่แบบปล่อยทิ้งไป พัทถึงบอกว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะขายของออนไลน์ คุณต้องห้ามกลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะมันจะมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด เราจะต้องพร้อมเรียนรู้เปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆเสมอ อันนี้คือข้อที่สำคัญมากๆเลยค่ะข้อที่ 4 คือ อย่าฝากอนาคตของเราไว้กับช่องทางใดช่องทางหนึ่ง ข้อนี้นะอยากจะย้ำอยากจะขยี้ให้ทุกคนเข้าใจ วันนี้เวลาเราทำหนึ่งช่องทางใช่ปะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคแล้ว เราก็จะจงรักภักดี เราก็อยากทำแค่ช่องทางนั้น ไม่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ที่ช่องทางอื่นๆ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดมาก พัดจะเล่าให้ฟัง พัดขายของมา 7 ปี เจอปัญหาแบบเรื่องนี้เยอะมาก มีช่วงหนึ่งของ Facebook ที่เขาปิดระบบไม่ให้ยิง ad เลย 3 เดือน คิดดูว่าถ้าเราขายแค่ใน Facebook อย่างเดียว แล้วถูกปิดไม่ให้ยิง ad เราอะ3 เดือนนั้นเราจะไม่มีรายได้ เราจะทำยังไง หรือแม้กระทั่ง 2-3 วันก่อนใน IG ระบบล่มบาง Account ถูกปิดไปเลย ไม่ได้คืนมาจะทำยังไง หรือบางช่วง Line OA ก็จะมี Line ล่มตอบแชทไม่ได้ ซึ่งทุกๆช่องทางค่ะ มันจะมีจุดที่แบบระบบมันมีปัญหาระบบล่มนู่นนี่นั่น พัดถึงบอกว่าเราอะไม่สามารถเอาอนาคตของเราไปฝากไว้กับช่องทางใดช่องทางหนึ่ง เราควรจะต้องทำหลายๆช่องทางคู่กันเอาไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าช่องทางใดช่องทางหนึ่งมีปัญหา เราจะมีช่องทางอื่นๆสำรองเอาไว้นะคะ ข้อนี้สำคัญมากโดยเฉพาะมือใหม่บางคนเนี่ยมองข้ามข้อนี้ไปเลย คือมันเป็นปัญหาที่ถ้าไม่เจอเองกับตัวจะไม่เข้าใจ พัดยกตัวอย่างง่ายๆเลย บางคนเนี่ยที่ขายของเป็นสินค้าแบรนด์เนมสินค้าก๊อปอะไรแบบนี้ใช่ไหมชอบขายกันใน IG แล้วถ้าเกิดว่า IG คุณถูกปิดไปเพราะว่าผิดกฎใช่ไหมผิดลิขสิทธิ์ แล้วคุณก็ไม่ได้เก็บลูกค้าไว้ในช่องทางอื่นๆอ่ะ คุณจะไปยังไงต่อ ลูกค้าหายหมดก็เท่ากับว่ารายได้คุณก็หายไปเลยถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมีลูกค้าอยู่ใน Facebook ด้วยใน TikTok ด้วยใน LINE ด้วย คุณยังมีช่องทางอื่นๆในการแบบบอกลูกค้าว่าIG มีปัญหานะ ให้มาสั่งทางนี้ให้มาสั่งทางนี้ เราก็จะแบบยังมีรายได้กลับเข้ามา ดังนั้นนะทุกคนคุณจะต้องไม่เอาอนาคตของตัวคุณไปฝากไว้กับช่องทางใดช่องทางหนึ่งคุณควรจะต้องทำหลายๆช่องทางเผื่อเอาไว้ค่ะ ข้อที่ 5 คือทุกไอเดียมีคุณค่าเมื่อลงมือทำดังนั้นวันนี้นะคะ คุณมีไอเดียอะไรดีๆ แล้วคิดได้ให้รีบลงมือทำทุกไอเดียนะทุกคนมีเงินซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ อยากให้ทุกคนอะรีบเอามันไปลงมือทำเพราะไม่อย่างนั้นอะวันหนึ่งคุณอาจจะต้องมาแบบเสียดายว่าแบบเฮ้ยไอเดียนี้ไงที่ฉันเคยคิดว่าอยากทำแต่วันนี้เฮ้ยคนนั้นเอาไปทำแล้วเขารวยไปแล้วเขาได้เงินไปแล้วสรุปสั้นๆเลยว่าทุกไอเดียค่ะ มีเงินซ่อนอยู่เสมอ แต่มันจะงอกออกมาเมื่อคุณเอาไอเดียนั้นไปลงมือทำค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ทุกธุรกิจมีปัญหาทั้งนั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณเพิ่งเริ่มต้นอาจจะแบบเบื่องานที่คุณทำมีปัญหาเยอะแยะ หรือทำธุรกิจอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยทำไมธุรกิจนี้ปัญหาเยอะจังนู่นนี่นั่น แล้วรู้สึกว่าฉันอยากจะเลิกทำอาชีพนี้ อยากจะเลิกธุรกิจนี้แล้ว แล้วอยากจะหนีไปทำธุรกิจอื่น ภัทรจะบอกเลยว่าต่อให้คุณหนีไปเรื่อยๆนะ คุณก็จะได้พบความจริงที่ว่าทุกธุรกิจมีปัญหาทั้งนั้น แต่ประเภทของปัญหาค่ะ ก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ประเภทของธุรกิจที่เราทำวันนี้สิ่งเดียวที่เราจะต้องมาปรับคือตัวเรา ถ้าเราปรับวิธีคิดใหม่ว่าเฮ้ยปัญหาเนี่ยมันคือเรื่องปกติของธุรกิจนะ ถ้าเราคิดได้แบบเนี้ยมันจะทำให้เราปรับตัวได้ง่ายขึ้น มันจะทำให้เราเครียดน้อยลง แล้วทำให้เราสามารถไปต่อในอาชีพที่เราทำอยู่ได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ทุกสินค้าทุกบริการสามารถขายออนไลน์ได้หมดเลย ถ้าคุณเป็นคนที่เล่นโซเชียลมีเดียคุณจะรู้ว่าทุกสินค้าทุกบริการจริงๆ เราสั่งซื้อหรือสั่งจองจากออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสักคิ้ว การศัลยกรรม คลินิกความงามต่างๆ เดี๋ยวนี้ผลไม้ก็สั่งออนไลน์ได้ ของสดไก่ต้มน้ำปลาต่างๆ ยังสามารถสั่งออนไลน์เป็นตู้เย็นมาส่งถึงบ้านได้ คือทุกอย่างอะค่ะ มันสามารถขายออนไลน์ได้หมดเลย ดังนั้นวันนี้ออนไลน์อะค่ะ คือทางรอดของทุกๆธุรกิจเลย ถ้าวันนี้คุณอยากให้ธุรกิจเติบโต ยังไงคุณก็ต้องทำออนไลน์นะ เราไม่สามารถหนีจากออนไลน์ได้เลย ยิ่งแบบที่ผ่านมาเนี่ย โควิดเนี่ยทำให้เรารู้แล้วว่าทุกธุรกิจถ้าไม่ทำออนไลน์เนี่ยอยู่ยากมากๆ ดังนั้นนะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรือบริการอะไรก็แล้วแต่ อย่าลืมทำออนไลน์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ